ถึงบ้านเราแล้วค่ะ ไปเลย ถึงบ้านเราแล้วค่ะ โอ้ย คิดถึงบ้านเราที่สุดเลยต้นไม้โตมาก ปู่กับย่าปลูกต้นไม้เพิ่มนะคะ สวยมากเลย นี่หลังบ้านเด็กๆพากันเล่น โอ้ เด็กๆพากันเล่น เด็กๆพากันเล่นวันนี้ค่ะ น่ารักที่สุดเลยลูก พี่พี่เซรีน่ากับน้องอาเธอร์ค่ะ แม่เบล อันนี้โซนส่วนหลังบ้านที่เราต่อเติมใหม่ ว้าว อันนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวไว้ทำ เอ่อ สังสรรค์ปาร์ตี้นอนเล่นได้ นี่สวย อันนี้เป็นส่วนห้องครัวต่อเติมใหม่ แม่ทำกับข้าวอยู่ แล้วก็ส่วนอันนี้ห้องครัวเดิมค่ะ ครัวฝรั่ง พ่อทำกับข้าวอยู่ โอเคเลย น้องเซเอานี่เล่นน้ำกันค่ะ
น้องเจ
แม่บอก
อาเธอคะ
ยายอยู่นี่มาถึงยายขอบคุณตายายมาส่งถึงที่เล
อาเธอให้พี่เจหน่อยลูก ให้พี่เจลูกแบ่งแบ่งกันลูก
ยพามาบ้านส่งถึงที่เลยค่ะ
แบ่งแบ่งให้พี่เจต้องให้พี่เจ
โอเค เจเล่นกับน้องใช่ไหม
เจนั่งดีๆลูก
เจเล่นกับอาเธอร์หน่อย โอเค ไหนเอาเอาของเล่นให้น้องเล่นด้วยเล่นด้วยกันลูก อืม
ไหนยิ้มยิ้ม
เออยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มมาลูก ไหนหอมแก้มน้องดูลูกหอมแก้ม kiss ดูลูก kiss เซน่าหอมแก้มน้องดูลูก
เอาไปสิ
ไอบอลลูนจากจากอาเธอร์แม่เบลทำให้ค่ะ อุ้มน้องอุ้มน้อง
โอ้ว้า
โอ้ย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 
ไม่มีร้องไม่มีร้อง
ไม่มีร้อง อยากกอดน้อง อยากกอดน้อง
น้องจะอุ้ม
น้องเซอุ้มเหรอ
น้องเซอุ้มให้พี่เซอุ้มหน่อยลูก
ให้พี่เซอุ้มหน่อย
วิ่งหนี
อย่าวิ่ง อะไรนะ
อย่าวิ่งหนีอะกอดกันกอดกันลูกค่ะ
อย่า อย่าวิ่งหนี อุ้มหน่อย โอ้ยห้องสะอาดมากน้องเบลน้องสาวทำมาให้นะคะ มามาเลยค่ะป๊าป๊า
Peekaboo. Peekaboo. มา มาอาเต้
ถึงบ้านแล้วมาถึงห้องแล้ว น้องสาวเตรียมไว้ค่ะ นี่หลานน้อยอาเธอร์ กระเป๋าสามสี่กระเป๋าเยอะเลย โอ้ยอันนี้ของในตู้นะคะของเรา โอเค อาจ้าเล่นน้ำกันแล้วค่ะ
ค่ะน้องเจอยากได้ใช่ไหมลูกูน้องเจให้พี่เจหน่อยลูก
เล่นน้ำแล้วล ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาอันใหม่มาเปลี่ยนให้น้องนะน้องเจนะ
จริง
น้อง